อุ๋ม อาภาศิริแจ้งข่าวเศร้าจับมือบอกลาคุณแม่จนวาระสุดท้าย ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนักแสดงรุ่นใหญ่อุ๋ม อาภาศิรินิติพลล่าสุด วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้สูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รัก โดยอุ๋มได้โพสต์ภาพคู่คุณแม่ลงอินสตาแกรม พร้อมเขียนข้อความว่าจับมือกันจนแม่หลับแม่หลับสบายเลยจริงๆน้องรักแม่ที่สุดในโลก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูแลคนที่เรารักและรักเราให้ดีที่สุด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสุขของอาภาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกู๊ดบายคิส หลังจากนั้นมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความไว้อาลัยกันมากมาย